อะไรครับผมขออนุญาตนะครับจะอัดฟูเทนเรื่องๆครับเงียบๆคือน้ด pues, จังหวะน้นพี <t <t os> <t os> ่กดไปแล้วนะเอาจะคุยกับชาวบ้านแล้วจะยั None now. Has been for a good 20 years. 20? So why do you put out a notice just now? Because earlier on we drew our water from the river. But so many corpses floating in it after the battle has turned noxious. My daughter Mandy drank half a pitcher. Felt dreadfully ill. Can't keep nothing down. She grows worse by the day. Herbalist claims you fight a fever with drink. And not beer nor cider, but water. Clear, pure water. And where am i to get that if not from the well? but first the ghost's got to be driven away. and it don't let any man near. this ghost. describe it for me. well, it's awful frightening. awful. i meant, what does it look like? it looks like a woman, but fresh from the grave. wears a dirty dress. All rags, its skin flaking off its bones, and it howls like it's suffering. Some wraith, or maybe an alp. If you don't wallop it, Master, if you don't take care of it, that is, it'll come kill me, daughter. Fine, I'll help. Where's this well? In Havel, a settlement on the heights. Abandoned now. No one there the เรียบร้อยรับเกดเมื่อกี้มีคนแอบดูตรงหน้าต่าง้วยอะอ่าในเมื่อผมรับเกดแล้วผมขอรู้ของในบ้านนะครับเออไปเลย รู้ไม่ได้โอเคเอาแกรอติดรูทรูดว่าเขาน่าจะให้นั่งเก้าอี้ได้อะไรได้เนอตัวอะไรนะที่มันขานชา้ชาๆฮะตัวที่มันขานชา้ชา <h> ไม่ถึงอะไรตัวที่มันขานชา้า เนี่ยจึงสัตสมอตเออยสมอตทำไมผมคิดไปถึงสลาแม,มนเดอร์สลามเามนเดอร์เกี่ยวยี่อะไรวะสลามเมนเดอร์ก็ช้าแหละแต่ซาลสซาลาช้ากว่าเออนั่นแหละแต่แต่เคยเห็นคลิปนะแต่คิดนิ้วชื่อไม่ออกอืมน้องป่วยดูน้องสิดูกับแม่น้องหน่อยมีมีทำไมเนี่ย ขึ้นมาทำไมลงไปก่อนเดี๋ยวนะ้อ้าวมิมิวันเง้ยข้าไม่เห็นว่าเจ้าจะกินอาหารจนยุบคลึ่งพิ่ซ่าเทให้เลยสักครั้งทำไมเจ้าต้องมาขอใหม่ด้วยข้าแล้วไม่้าใจจิงน หมู่บ้านทิงร้างโอเคมาถึงหมู่บ้านแล้วครับไม่เห็นร่องรอยผีเลยหญ <c oughs> ้ารอบรอบไม้โอเค She's dried to a crisp. Signs of burns. All signs point to a new Wraith. Oh, friend, I'm going to, have to.

ว่าอะไรนะคุยกับปตเต้ไม่สิพี่พี่โดนแฟนพี่มาให้ผมไม่ได้อะไรนะ <c oughs> ไอ้มกู้ช่วยปตอตเ้ไอ้มอะไรที่แบนี่มันคือความจริงเอาเป็นเชียร์แล้ว <c oughs> อ่าสุดยอดอีก ว่านหาอะไรที่ผูกมัดวิญญาณวิญญาณยึดติดอยู่กับอะไรม,มีแต่ของให้รูด The the journal might oh. be useful. A man. Stabbed with a knife, died on the spot. Animals fed on his body, picked his skeleton clean. More blood stains over there. But it's not his blood. Blood stains. Barely visible. Someone was dragged this way. Someone who was still alive. prints in blood. Small hands, a woman's. Someone dragged her out. She was wounded, fought for her life. Hey. No body in sight. Maybe. Yeah. But, yeah. but might still find some tracks. Under the right conditions, blood stains can remain visible for decades. <coughs> Another print by the well. <coughs> มีแปลกมากวิญญาณในบ่อน้ำควานหาอะไรที่ปลูกมัดนางอีกนิดเดียวอ้าวเดียว ไม่เข้าใจอ๋อต้องใช้เวทธีนี้นางหายไปแล้วธนาจะกลับมาใหม่พรุ่งนี้บางสิ่งทำให้นางยังวนเวียนอยู่ อ๋อโอเคเราต้องกลางเวทนี้เพื่อที่จะให้นางอยู่ในวงแล้วเราจะต้องตีนางโอเคเข้าใจละ Red stains almost faded but the lines t a u t something's not right A corpse hanged by the bucket rope Wide pelvis, small jaw. A woman. Round 30, judging by the teeth. Left arms missing. Need to cremate the remains. Gotta find the object that binds her to this place before I do, though. Hmm. Arm fell away. Additional weight. Was she wearing something heavy? Gotta jump down there. Hope I don't break my legs. <laughs> โดดลงโดดลงเลยโอเคอ่ามีน้ำอ,อ่านไดอารี่เป็นกรรมเราก็ไม่ได้อ่านเลยอ่านไดอารี่ของเควส์มั้มันเกิดขึ้นอีกแล้ว โยเคิล cool. okay. ์โยเคิ์โยเคโยออกเสียงว่าอะไรวะ <laughs> <laughs> เดี๋ยวนะขอแป๊บหนึ่งโวไม่ใช่โยโวกโวโวเก้โวเก้มันเกิดขึ้นอีกแล้วโวเก้ okay. ได้ฟองร้องต่อทั้งหลอด ที่สารวิสิมายืนยันในสิ่งที่เขาทำกับพวกเราเขาฆ่าจอห์ฮารเพียงพราะถอดหมวกให้เขาช้าเขาเหยียบย่ำทุ่งนาในขณะที่เขาเมาเขาบุกรุกงานแต่งของ Peter. พีพเตอร์พีเตอร์พีเตอร์วะและถือสิทธิ์คืนแรกของเจ้าสาวเฮ้ ในที่สุดเราก็ได้รับในสิ่งที่เราสวดภาวนาต่อมิลิเทเลมาเป็นเวลานานศาลได้รับรู้ถึงความทุกข์ของพวกเราและได้สละพันธะและหน้าที่ทั้งหมดของเราต่อหลอดพวกเราสามารถต่อสู้ได้ด้วยเราด้วยตัวของเราเองและในที่สุดพวกเราก็ได้เป็นอิสระคือโดนคุมขืนในวันแต่งงานเหรอโคตรโคตรแย่เลย วันแรกที่เราได้รับอิสรภาพโฮเวลยังไม่ถึงกับเป็นหมู่บ้านมากนะักแต่สหรับค้ามันดีเสียยิ่งกว่าต้องไปอยู่ในเครือหาดที่หรูหราของโอเคเดี๋ยวก็แปลว่าอันนี้พิมพ์ตกเหรอโอเคร่มควันร่มควันร่มควันบ้านของเรา ออโวเคอร์ลงควันบ้านของเราด้วยควันจากไม้ฮัเซลเพื่อขับไล่ปีศาจฝั่งพังพรอน่อะฝั่งพังพรไว้ใต้ประตูเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีโจรข้ามธรณีประตูเข้ามาได้วัดได้แล้วเขาก็ได้ทำกำไรข้อมือให้กับข้ามันช่างน่ารักยิ่งกว่าที่ข้าเคยเห็นมา แม่บอกว่ามันง่มากที่จะยอมจ่ายเงินคือเครื่องประดับในขณะที่เรายังมีคันไถกับจอบอ๋อเรายังไม่มีคันไถ่กับจอบเพราะฉะนั้นนำไปคืนพ่อค้าเสียให้ตายสิข้าไม่ีวันถอดมาเด็ดขาดเลยมันเป็นเครื่องเตือนใจต่อข้าแล้วโเคืว่าเราจะมีความสุขมากแค่ไหนมีคนบอกว่าท่านหลอดกำลังจะตามหาพวกเราเพื่อทำข้อตกลง และขอให้เรากลับไปเขาบอกว่าเราใจเย็นลง,งก่อนเขาบอกว่าเขาใจเย็นลงตั้งแต่ที่ลูกชายจากไปและจะไม่โกรธสำหรับเรื่องเล็กๆน้อยอีกแล้ววัดยังจะกลับไปอีกเหรอเราเราไม่กลับแล้วก็คือกำไรตกลงมาใช่ไหมต้องหากกำไรข้อมือ โดดลงไปในบอลนะแล้วมองหากำไรผมโดดลงมาก่อนดอแดนลี่ครับโดดลงมาก่อนอ่านไดอีกเวรกรรมต้องอยู่ในนี้แหละมันไม่น่าไปไกลมากอะ่ะ ใต้น้ำเออวทำไมไม่คิดว่าอยู่ใต้น้ำวะมันจะมปอยู่บนี้ได้ยังไงบ้าปอฟกกำไรได้ละมันก็เมกเซนอยู่นะเราเฮ้ยอะไรวะ from volker bracelet must have belonged to the woman in the well lovely craftsmanship but i'll have to burn it with the body to get rid of the noon wraith for good better do it near the well <coughs> เตรียมต่อสู้โอเคเรามาดูจุดอ่อน <laughs> เดี๋ยวเราอยากทำน้ำมันน้ำมันอันนี้ทำไงวะโอเคทำน้ำมันอันนี้เพื่อเพิ่มดาบครับจะได้เพิ่มดาเมจต,ตอนสู้ดดโอเคครับ เราต้องการอะไรเดี๋ยวตรงนี้มีป้ายวาร์ปเนะโอเคเดี๋ยวเราไปหาหมอยาก,ก่อนเราก็ผสมน้ำมันรงนี้นั่นนะครับเตรียมตัวให้พร้อมก่อนมาสู้ yes. Any herbs you're willing to sell? I'm sure I can find something. Yeah, go away. Oh, my God. I'm not going to do that. I'm going to do that. Okay. I'm <laughs> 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 Farewell. น่าจะถูกกันนะเอาไปเคลือบดาบเงินครับแล้วก็น่าจะได้แค่นี้มาตอนนี้เดีย๋ยวไปสู้กันอะไรก็ได้แค่น้ำมันนี้น่าจะพอละพอดูแล้วว่าต้องสู้ยังไงอย่าลืมเอาน้ำมันเคลือบดาบก่อน <c oughs> เดี๋ยวไปเคลือบหน้าปากทางเข้า ดับเงินครับเราลองใช้ดับเงินสู้มันก็ระเบิดเราไม่มีเลยแต่เลเวลไม่สูงเลเวลพอกับเราน่าจะสู้ได้อยู่จุดไฟ ใส่กำไรครับเอากำไรคืนไปไรเวทอีกนีครับจุดไฟเพื่อเผาศพนางมาแล้วจ้าสีเขียวมาเลยเฮ้ยผมพ like <í dictionary> <bu> ูดเป็นคนกลัวผีกับแกเราที่ไม่กลัวอะไรเลยเดี๋ยวด้วยด้ว Không hay không mà đều biết nhỉ Chết Biết một lần โอเคเรียบร้อยครับ She's gone f o ธอสิ้นไปแล้วตลอดการเรียบร้อยครับได้หัวกระโหลกมาด้วยส่งเควสเก็บเห็ด Ros, going to my I Job done. The well was haunted by the ghost of a woman who was killed there. I drove like, it away. I just hope every unburied wretch do not start haunting us. Huh? Well, that battlefield's going to cause us a heap of trouble. If they do, you know who to contact. Meanwhile, Claire, Volker names ring a bell i don't know him though well, i did hear our herbalist tamira mention a claire once same one maybe your reward master witcher the gold i'd hid away for mandy's dowry without you she'd never have lived to wed now let's hope for it at least